คือคือตอนนี้สถานการณ์รอบบ้านเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับในอาเซียนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากนะครับรวมทั้ง เอ่อ ถามว่าประเทศไทยตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำยังไง กับ
อืม
จะจัดการกับการเปลี่ยนแปลงจะใช้โอกาสนี้ได้ยังไง เอาเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
ใกล้บ้านเราเลยนะครับก็ทุกท่านคงทราบว่าเราได้นายกคนใหม่ที่เป็นลูกชายของ คุณฮุนเซนใช่ไหมฮะนายกฮุนเซนเดิม
พลเอกฮุนมาเน็ต
กับพลเอกฮุนมาเน็ตเป็นพลเอกแล้วเหรอฮะ
เห็นว่าเป็นเออเป็นเป็นพลเอกแล้วเป็นสมเด็จด้วยพี่
พล อ๋อเหรอครับ
เป็นสมเด็จแล้วฮะได้ได้ได้รับโปรดเกล้าเป็นสมเด็จแล้วครับพี่
ครับก็อย่างนี้ฮะคือเขาเมื่อวานเขามีการแถลงมีการแถลงนั่นนะแถลงนโยบายนะคุณแจ็คคุณตะ เขาบอกว่าเขาประกาศว่าปี สองพันห้าสิบ เนี่ย จะยกระดับประเทศ กัมพูชาให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูง ฟังให้ดีนะครับ สองพันห้าสิบ กัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่มีรายได้สูงนะครับปีนี้ พลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีมีอายุ สี่สิบห้า ปี นะครับ สองพันห้าสิบ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม อีก ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ หกสิบ เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง ปี คุณฮุนมาเนตอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ยประเทศ กัมพูชาจะมีรายได้สูงคือฟังฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องปกติของการแถลงนโยบายนะคุณตะ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นการแถลงนโยบายของคนหนุ่มที่มีความฮึกเหิมอะครับ แล้วก็เราก็เห็นว่าทางกัมพูชาเองเนี่ยหลังๆมาเนี่ย จี ดี พี โตเร็วมากนะ นะครับ ปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บ้านเราโตมาสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้บ้านเราตอนนี้ถดอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด ไม่คือไม่ถึงสองนะครับ ก็ เขมรเองกัมพูชาเองก็ยังอยู่ในตัวเลขที่สูงๆอยู่นะฮะจำได้ว่าประมาณ เจ็ดหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หันกลับมาดู ทางใต้เรานะครับคุณตะ ประเทศ สิงคโปร์นะครับเป็นประเทศศูนย์กลางการค้า ของในทวีปใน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 อาเซียนเนี่ย ก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ นะครับพี่แจ็คทราบใช่ไหมประธานาธิบดีคนใหม่ชื่ออะไร
เอ่อทราบครับเป็น ลูกเป็นกุลซิกนะ
เป็น เป็น Indian เป็น Indian Singaporean นะครับเป็น Indian Singaporean ซึ่ง
อ่ะ ครับผม
ประธานาธิบดีสิงคโปร์หลายคนก็สงสัยเอ๊ะ สิงคโปร์มีประธานาธิบดีด้วยเหรอเราจะเห็นแต่ชื่อของ ลีกวนยูใช่ไหมครับรัฐมนตรีแล้วก็มาเป็น โกโจกตงนะครับเอ่อ สมัยก่อนเนี่ยประธานาธิบดีสิงคโปร์เนี่ยมีการแต่งตั้งนะครับวิธีการแต่งตั้งผมไม่รู้แต่งตั้งยังไง แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยมีการเลือกตั้งทุกๆหกปีคนที่แล้วที่หมดวาระไปเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เป็นผู้ชายนะครับ เป็นอินเดียน เป็นเชื้อสายอินเดียนะครับ อยู่ที่ เอ่อ ที่นี่ แล้วก็เป็นมาจากพรรค พี เอ พี นะครับ สังเกตว่าประธานาธิบดีก็มีพรรคการเมืองของเขาอยู่นะครับ แล้วก็มีวาระ หก ปี มีคำถามเยอะแยะมากมายเลยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำหน้าที่แตกต่างกันยังไง เอ่อ นายกเนี่ยหรือรัฐสภานะครับ หรือคณะรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่บริหารประเทศครับ ส่วนประธานาธิบดีเท่าที่ทราบก็คือเขาก็เป็น เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจ เป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นดูแลเรื่องอีเวนต์ต่างๆนะครับ ดูแลเรื่องภาพรวมของ ของศูนย์กลางการเชื่อมโยงของ อ่า ชนเผ่าพันธุ์ต่างๆ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสิงคโปร์เนี่ยมี มีหลายเชื้อชาติใช่ไหมครับ มี Chinese Singaporean มี Indian Singaporean นะครับ แล้วก็มีเยอะแยะมากมาย ก็เป็นศูนย์กลางในการที่จะรวมจิตใจของคนสิงคโปร์นะครับ เนื่องจากความหลากหลาย ก็อันนี้เป็นจุดที่สองแล้ว เอ่อ จุดที่สามที่กำลังมีปัญหาอยู่เมื่อวานนี้คุณตะข่าวใหญ่มาก เมื่อเช้านี้น่าจะมีข่าวแล้วล่ะนะครับ ผมจำได้ว่าน่าจะมีข่าวออกมาแล้ว
ที่พม่าใช่
ที่ไหน
เอ่อ
ไหมครับพี่
ใช่ๆ คือผมก็ช็อกนะ
อ๋อ
ไม่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทหารกะเหรี่ยงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กลุ่ม กลุ่มกะเหรี่ยงที่
ค่ะ
ที่อยู่ในดูแลเมวดีอยู่เนี่ย ได้ใช้โดรนนะฮะ โดรนทิ้งระเบิดไปที่ เอ่อ ที่ว่าการของจังหวัดเมวดี มีผลทำให้ผู้กำ อ่า ผู้กำกับเมวดีนะครับ นายพลทหารเมวดี และรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเมวดีเสียชีวิตครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตข้าราชการตำรวจเล็กๆน้อยๆเจ้าที่ต่างๆประมาณ หกเจ็ด คนทันทีนะครับ แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกหลายสิบคน เหตุการณ์คือเขา เขาใช้โดรนสองตัวฮะ ตัวแรกบินไป แล้วก็ทิ้งระเบิด เอ้ย บินไปก่อนนะครับ บินไปก่อน คนก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วไอ้ลำที่สองบินมาแล้วมาทิ้งระเบิดอีกที ซ้ำอีกที ก็เลยทำให้เสียชีวิตเยอะนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใน ในพม่านะครับ เป็นครั้งแรก ซึ่ง ซึ่งเราก็ตกใจว่าตอนนี้กอง เอ่อ กองพลกะเหรี่ยงที่เป็นกะเหรี่ยงพลัดถิ่นที่อยู่ในพม่าเนี่ย ก็ใช้เทคโนโลยีในการรบแบบนี้แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือคุณตะ มันอยู่ห่างจากที่
ค่ะ
ที่ทำการกองกำลังของไทยเนี่ย ที่อยู่ตรงชายแดนเนี่ยเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง <chuckles>
โอ้จุดที่มีการทิ้งเอ่อโดรนทิ้งระเบิดเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ แค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเองคือมัน
โอ้
มันอยู่ติดชายแดนเลยครับ
ค่ะ
ก็ผมว่างานนี้คือเมวดีเนี่ย ผมจำได้คือผม ผมเคยจะได้งานทำ ทำงานระบบน้ำที่เมว เอ่อ ที่เมวดีนะครับ แต่ข้ามไปไม่ได้คุณตะ ยืนอยู่ฝั่งฝั่งแม่สอดเนี่ยมองไปเนี่ยเห็นเลยนะ
อืม
เห็นระยะประมาณสัก สองสามร้อย เมตรเนี่ย <chuckles> ข้ามไปไม่ได้ <chuckles> สรุปแล้วงานนั้นก็เลยไม่ได้ทำ แล้วก็คุกรุ่นกันมาหลายเดือนหลายปีแล้วฮะ ยังไม่จบสักที โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างกองกำลังต่างๆนะครับ กับรัฐบาลกลาง